ห้าเหตุผลที่เป็นสิวซ้ำๆไม่หายสักทีหนึ่งคือการรักษาความสะอาด ความสะอาดในที่นี้คือความสะอาดรอบตัวเลยไม่ใช่แค่ใบหน้านะ รักษาความสะอาดทั้งเสื้อผ้าหน้าผมที่หลับที่นอนปลอกหมอนทุกอย่างให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา จะลดการสะสมของเชื้อราเชื้อไรยีสต์และแบคทีเรียต่างๆ ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวสองการชอบเอามือไปแค่แกะเกาที่ใบหน้าวันนี้เชื้อโรคที่เยอะที่สุดอยู่ที่มือของเราเขาถึงรณรงค์ให้ล้างมือบ่อยๆ หรือพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรีย ยิ่งถ้าหนูเอามือมาสัมผัสแค่แกะเกาที่ใบหน้าบ่อยๆ มันก็ทำให้หนูเป็นสิวซ้ำๆไม่ยอมหายสักทีนะสามเอาเครื่องสำอางมาแต่งหน้าเพื่อไม่ให้เห็นสิว ไม่ให้เห็นรอยสิว มันก็จะยิ่งทำให้สิวอักเสบไปกันใหญ่ อุดตันมากไปกันใหญ่ทำให้ไม่หายสักทีนะ กลับบ้านมาก็ไม่ได้เช็ดเครื่องสำอางออก ล้างหน้าไม่สะอาดอีก ทำให้หลงเหลือสิ่งสกปรกไว้บนใบหน้า ก็ทำให้เป็นสิวซ้ำๆอุดตันมากไปใหญ่อีกนะลูก และห้าไม่ยอมใช้ครีมแต้มสิว วันนี้ถ้าใครเป็นสิวควรจะมีครีมแต้มสิว ครีมผลัดเซลล์ผิว ติดบ้านไว้เลย เป็นสิวอักเสบก็แต้มสิวอักเสบ เป็นสิวอุดตันก็ใช้ครีมผลัดเซลล์ผิวที่ผลัดสิวอุดตันให้หลุดออกมาแต่ถ้ารากลึกๆ ยังไงก็ต้องกดสิวช่วยด้วย ไหนใครรู้ตัวหรือยังว่าทำห้าข้อนี้ก็เลยทำให้เป็นสิวซ้ำๆไม่หายสักที คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ